สวัสดีครับ สันจะมาสอนวิธีเก็บโค้ดนะครับ เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยมันจะมีการแจกโค้ดฟรีนะครับ เพื่อเอามาลดราคาส่งฟรีอะไรฟรีนะครับสำหรับคนที่สั่งของ Shopee นะครับ บางคนแบบเฮ้ยทำไมเขาลดได้ทำไมเราลดไม่ได้นะครับ แตะไปที่นี่ครับ โค้ดส่งฟรีนะครับเป็นรูปรถเห็นไหมฮะแตะไปปึ๊บอ่าจะมี เราก็เก็บโค้ดได้นะครับปึ๊บอ่าเห็นไหมผมก็เก็บโค้ดเห็นไหมครับเนี่ยเราก็เลื่อนดูอ่าเนี่ยครับแต่ละวันก็จะมีโค้ดนะครับเราก็เก็บเก็บเก็บนะครับแล้วเราก็สั่งของเราก็จะได้ส่งฟรีด้วยนะครับแล้วก็เอาโค้ดของที่ร้านค้ามีให้ใส่ไปอีกทีนึงนะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยให้ทุกท่านประหยัดนะครับขอบคุณครับ